สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube Infinity RC แล้วก็แฟนเพจ Infinity โซนพิษณุโลกนะครับ วันนี้จะพามาชมร้านนะครับ ถ่ายเหมือนถ่ายไปสองคลิปแล้ว เรื่อง present ร้านของเรานะครับ ร้านของเราจะประกอบพวกรถแมคโครนะครับ แมคโครบังคับรถก่อสร้างบังคับ ก็จะเป็นพวกไฮดรอลิก รถอัปเกรดรถหุ่นหน้านะครับผม เป็นตัวเหล็กตัวพันกว่าบาทตัวหมื่นกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำทีละส่วนกัน ตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโคมัสุ พี ซี สามร้อยหกสิบนะครับ สเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นมือสองจากจีนมานะครับ ตัวนี้ก็เอามาบิ้วใหม่ อันนี้เป็นสภาพมือสองนะครับ เดิมๆ แต่ที่บิ้วใหม่คือหัวเก๋งนะครับ หัวเก๋งเราจะบิ้วใหม่ ทำสีใหม่ อาจจะเปิดประตูให้ดู นี่นะครับ นี่งานยังไม่เสร็จดีส่วนบุ้งกีลูกค้าสั่งเว้าตัวนี้นะครับ ตัดเว้า เดี๋ยวต้องให้ช่างทำ ต้องใช้แก๊สเป่านะครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก เดี๋ยวมาดูท้ายรถ ตัวรถเป็นงานเหล็ก ก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ เวท อ่า เคาน์เตอร์เวท ท้ายจะขึ้นรูปด้วย ซี เอ็น ซี นะครับ งานเนียนกริบสมจริง บานพับเปิดได้ ปิดนี้ก่อน นี่เปิดได้หมดนะครับ เปิดได้สี่ประตูเลย บานพับรุ่นนี้ ตัวนี้จะทำสีเป็นรุ่น สิบเอ็ด นะครับ อ่า นี่เป็นรุ่น สิบเอ็ด ก็รอสติกเกอร์ รอฝากระโปรงใหม่นะครับ ตัวแท็ก ดูช่องล่าง ตัวแท็กเป็นแท็กเหล็กนะครับ ตัวนี้ ช่องล่างสวยงาม ล้อเลอร์เก้าลูก นี่ด้านข้างของตัวรถอีกฝั่งนึงนะครับ อันนี้เป็นบูม ของฮิตาชิตัวเขียวนะครับ บูมเหล็ก นี่ก็จะเป็นชั้นจอด โมเดลบูเดอร์นะครับ หัวสแกนเนีย แคปบูเดอร์ ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบหกนะครับ ทั้งหมดเลยเป็นหนึ่งต่อสิบหก อันนี้ก็จะเป็น หุ่นหน้าตัวแรก ที่นำเข้ามานะครับ นี่คอยาวก็มี ครับ เป็นพวกหลังครับ ก็คร่าวๆก็ฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นจอดของรถหนึ่งต่อสิบสองนะครับ นี่เป็น เตรียมส่งลูกค้าครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นฮุยน่าไอหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าสอง นะครับ ตัวนี้แรงตักดี นะครับเป็นบุ้งกีเหล็ก ก็ control ก็ใช้จอยสติ๊กนะครับ ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะเห็น รีวิวตัวนี้ไปแล้วนะครับไปย้อนดูได้นะครับเป็น track เหล็กเอ้ย track พัด track ยาง นะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคา สองพันสามร้อย บาทรวมส่งนะครับตอนนี้ ก็จะมีแบตให้ ที่ชาร์จนะครับ บุ้งกีเหล็ก เฟืองเขาอัปเกรดมาใหม่นะครับตัวนี้ ก็จะตักได้แรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของรีโมทที่สำหรับคุมหนึ่งต่อสิบสองรถขุดนะครับ จะมีรีโมทที่ชาร์จอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับ นี่ก็จะ มีวาล์ว อันนี้ วาล์วรีซูนะครับตัวนี้ กระบอกไฮดรอลิกนะครับ มาดูอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้ก็จะเป็น part ของบุ้งกีนะครับ อันนี้เป็นไซส์หนึ่งต่อสิบสอง หนึ่งต่อสิบสี่ก็ใส่ได้นะครับ นี่เป็นบุ้งกีตัวหนึ่งห้าแปดศูนย์หุยหน้านะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นสินค้าของทางร้านที่เราผลิตขึ้นเอง เป็นพื้นเทรลเลอร์สำหรับใส่รถบรรทุกสิบล้อนะครับตัวนี้ ก็ราคาพร้อมเล่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นงานเหล็ก ก็สำหรับแปลงใส่รุ่นนี้นะครับ รถดำก็จะมีสองรุ่น รุ่น ที่แพงกว่าแล้วก็รุ่นที่ถูกกว่านะครับ ก็สามารถติดตามรีวิวที่ผมลงไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น งานรอคิวอัปเกรดนะครับ ของ ฮุยน่าหนึ่งห้าแปดศูนย์ทั้งหมดเลยก็รอคิวอัปเกรดแขน นะครับ ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนะครับ เป็นตัวเหล็กทั้งคันนะครับตัวนี้ ก็อัปเกรดแขนพร้อมเล่นเลยรวมส่ง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นตัวเหล็ก ตัวเหล็กก็คือเหล็กทั้งคันนะครับ มุงกีก็เหล็ก เป็นระบบ servo fish screw นะครับตัวนี้ นี่หลุด อันนี้เป็นวอลโว่ เป็นรถพลาสติกนะครับอัปเกรดเหมือนกัน อ่าแล้วก็มาดูนี่ ตัวนี้เป็นโลเบต ของ งานคนไทยนะครับตัวนี้ เป็นงานของอู่ช่างวสันต์นะครับ อู่ช่างวสันต์รับต่อเทรลเลอร์ต่อโมเดลต่อ ของรถอะไรที่คุณอยากได้สามารถติดต่อได้เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง ห้า แปด สอง นะครับ ช่างวสันต์ก็งานดีนะครับตัวนี้ แกสามารถต่อได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เทรลเลอร์รถดัมรถพ่วง รถทงรถถังแกทำได้หมดครับเป็นงานคนไทยสามารถอุดหนุนกันได้นะครับ อันนี้เป็นรถไถของช่างวีนะครับเอามา test เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ตัวนี้ ผานก็เป็นเหล็กนะครับตัวนี้ น้ำหนักก็ได้ที่อยู่ มีผานหลังที่ใช้ไฮดรอลิก เหมือนกัน ใช้รีโมท เอฟ เอส ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ราคาพร้อมเล่น สองหมื่นห้าพัน ตัวนี้ ยกไปได้เลย สองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็มาดูอีกส่วนหนึ่ง อันนี้เป็น รถแทรกเตอร์นะครับ แทรกเตอร์บังคับจากค่าย อาร์ ซี โฟร์ ดับเบิลยู นะครับ เป็นตัวเหล็กทั้งคัน ตัวนี้หนักมาก ใช้ไฮดรอลิกนะครับ ก็คือสเกลสมจริง คือของจริงมียังไงก็ตัวนี้ก็มีอย่างนั้นเลยนะครับ มีช่องใส่แบต ประตูเปิดได้นะครับ เป็นตัว sprocket ลอย ดี สิบ ที นะครับตัวนี้ มี ripper หลัง กระบอกสี่คู่ เอ้ยสองคู่ สี่ตัว นี้ผมปล่อยราคามือสองนะครับ ปล่อยอยู่ห้าหมื่นห้านะครับ ตัวนี้ถ้าของใหม่เลยของใหม่แปดเก้าหมื่นนะครับตัวนี้ อันนี้ผมมีชุดเสียงให้ก็ ขาดแบตเตอรี่นะครับ ต้องซื้อเอง เราใส่แบตเล่นได้เลยพร้อมรีโมทนะครับ ตัวนี้ห้าหมื่นห้าเราสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่า ต่อไปมาดูไฮไลท์ นี่โซนหน้าร้านนะครับ เราก็จะมีหัวลาก นะครับ ตัวนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสี่ เป็นหัวลากเฉยๆนะครับ ตัวนี้ สำหรับลากพ่วงเทรลเลอร์ พ่วงดัมอะไรพวกนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นดัมฮีโน่หนึ่งต่อสิบสี่เหมือนกันนะครับ เป็นงาน ช่างวีนะครับ ตัวนี้ รูปแบบสวยงาม กระบะใช้กระบะอลูมิเนียมแข็งแรงระบบไฮดรอลิกนะครับ สวยงามครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซัมซุง สเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ ตัวนี้รถไซส์ใหญ่ ตัวนี้เป็นตัวแรงเลยนะครับ ที่ผมเล่น เป็นซัมซุงรุ่นสามสิบห้าตันนะครับ สามร้อยห้าสิบ แอล ซี รุ่นสองนะครับ ตัวนี้ เป็นเหล็กทั้งคัน น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลนะครับ ตัวนี้ ซัมซุง มีเปิดประตูได้ นะครับ มีไฟหัวเก๋ง มี nameplate ด้วยนะครับ ตัวนี้ รายละเอียดเข้าไปอีก อ่า นี่ก็ฝาเราก็เปิดได้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดไม่ แงะนิดนึง นี่สำหรับใส่แบตเตอรี่นะครับ เปิดไปหน่อย บีบ เร่งแสง ครับ ฝากระโปรงเราก็เปิดได้เหมือนกัน เปิดได้สองชั้นนะครับ อันนี้ รถคันนี้ ของเราจะใช้ตัววาล์ว เขาเรียกวาล์ววาล์วนำเข้ามาวาล์วจีนนะครับ ก็ทนแรงดันได้ดี สองร้อยบาร์ใช้ได้เลยครับ ตัวรถเป็นงานตัดเลเซอร์ผสมงาน ซี เอ็น ซี นะครับ นี่บุงกีใช้งานมาบ่อย มาดูท้ายรถนะครับ นี่เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ ก็มาดูอีกตัวหนึ่ง เป็นฮิตาชิ ตัวนี้ อ่าน่าจะเป็น ที่เราทำน่าจะเป็นรุ่น หกรุ่นหกแล้วนะครับตัวนี้ฮิตาชิ ของเราจะออกแบบเป็นสีเขียวนะครับ ให้ดูทันสมัยมากขึ้น ก็พร้อมโลโก้ไฮบริดนะครับตัวนี้ จริงๆฝาเปิดได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ประตูก็เปิดได้เหมือนกัน อันนี้ใช้งานมายังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่ท้ายรถ เคาน์เตอร์เวทนะครับตัวนี้ เคาน์เตอร์เวทเราใช้ ซี เอ็น ซี ช่วยนะครับ แล้วก็ฝากระโปรง ใส่แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ นี่ช่องวาล์วช่อง มอเตอร์สวิงนะครับ นี่ใช้บูมยาวพิเศษนะครับตัวนี้ พูดถึงตัวนี้ก็ตักแข็งได้เหมือนกันนะครับ แต่รถจริงๆรถคอยาวเขาไม่นิยมตักแข็งกันนะครับ ก็ใช้รีโมทตัว เอ ที เก้า เอส ตัวรุ่นใหม่นะครับ อันนี้เราลงโคลนมาแบบสมจริงมาก อ่ามอเตอร์ตัวเดินของเรากันน้ำนะครับ รุ่นนี้ เราเล่นเล่นเราเล่นกันสุดนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจเรื่องอสั่งผลิตรถขุดบังคับนะครับ ของเราก็จะมีเรทราคาก็อยู่ที่ แปดถึงเก้าหมื่น ขึ้นไปนะครับ ก็แล้วแต่ออปชั่น พวกชุดไฟ พวกอุปกรณ์ accessory ต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะต้องการ นะครับ นี่จะเป็นโซน เขตบำรุงซ่อมนะครับตัวนี้ นี่เป็นสินค้าที่เราสต็อกกันไว้นะครับ ดูภาพโดยรวมของร้าน ชั้นพวกนี้ก็จะเป็นอะไหล่นะครับ เราสต็อกอะไหล่ไว้เยอะ พวกมอเตอร์ ตัวฮุน่า หนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับ แบตเตอรี่ นะครับ พวกอะไหล่ต่างๆ แผงวงจร เยอะแยะเลยฮะ คือออกรถจากที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะครับ อาจจะช้านิดนึง ที่สั่งยากนะครับ แต่ตอนนี้ก็เราเราก็มีพร้อมแล้ว นี่สติ๊ก สติ๊กสำหรับแปลงตัวเดินของหนึ่งต่อไอ เอ ที เก้า รีโมท เอ ที เก้า นะครับ สติ๊กแปลงตัวเดิน นี่ก็จะเป็นแผงวงจรนี้เพิ่งสั่งมาใหม่ เป็นแผงวงจรของหนึ่งห้าเก้าสองนะครับ ตัวนี้ ก็ อันนี้ก็เป็นแผงของหนึ่งห้าเก้าศูนย์เอ้ยหนึ่ง ห้าแปดศูนย์นะครับ ตัวแมคโครเหล็ก สต็อกไว้ เผื่อรถลูกค้ามีปัญหานะครับ ก็เราจะได้ service ได้ทันการ ส่วนตัวนี้ตัวนี้ อของลูกค้ารออะไรนิดนึง ผมสั่งไปแล้วอะไรก็รอนำเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัวไอ้ ดับเบิลยู แอล สามสามหก เอ นะครับ ช่วงล่างเหล็ก body เป็นพลาสติก บุ้งกีเหล็กนะครับ แต่แรงขุดเท่าตัวเหล็กทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้ ราคาถูกมาก หกพันห้าร้อย เองนะครับ รถเดิมๆ ถ้าอัปเกรดแขนด้วย ก็อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ไม่รวมค่าส่ง ผมขอกำไรค่าส่งนิดนึงนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเราเปลี่ยนอะไร นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปการรีวิว ร้าน Infinity Toy ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง แปด หก หรือ สามารถเข้ามาที่แฟนเพจ ตามนี้เลยนะครับ Infinity Toys โซนพิษณุโลก นะครับ เบอร์นี้สามารถ คุยในไลน์ได้ก็เมมเมมชื่อผมเป็นชื่อแบงค์ก็ได้นะครับ มันจะขึ้นไลน์เลย ครับผม ขอบคุณที่เข้ามาชมการรีวิวนะครับผมขอบคุณมากครับ